ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมปึ่งทำมาหากินครับ มื้อนี้กะยามเบ็ดอยู่กลางโขงคือเก่าพี่น้อง กะ ดึงเบ็ด เมื่อวานก็ใส่เบ็ดระยะประมาณ 1,000 เมตรครับ ตอนนี้ก็ดึงมาได้ ครึ่งหนึ่งเนี่ยพี่น้อง ตอนนี้ก็ดึงมาได้ประมาณ 600-700 เมตรแล้วครับ ไปพี่น้องไปดูกันตอนนี้ก็ พอปลาเนื้ออ่อนนี่พี่น้องพอปลาแดงตัวใหญ่เลยพี่น้อง ตัวนี้ก็ประมาณเกือบกิโลนะครับ เพราะว่า ผมดึงขึ้นมากะบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับปลาเนื้ออ่อนปลานางขาวครับมีปลานางขาวพวก ปลา ยางปลานี่ครับ ไปพี่น้องไป เบิ่งไปสุ่มน้ำกันครับไปโดนน้ำกันพี่น้อง ตัวนี้ เป็นปลานางแดงตัวใหญ่เลยครับ ใส่ ใหญ่เลยครับ ตัวสวยๆเลย กันสัตว์เลยพี่น้อง มีหนวดห่วงกันมันโตใหญ่มันก็จะมีหนวดพี่น้องนะครับ ตัวนี้มันเป็นพันธุ์ใหญ่ครับถ้ามันอีกพันธุ์หนึ่งชนิดหนึ่งมันจะบ่มีหนวดครับคันเป็นพันธุ์น้อยมันเป็นพันธุ์ใหญ่ครับ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็เอิ้นบ่คือกันครับ เพื่อผมเอิ้นเป็นปลานางแดงบางหม่องก็เอิ้นเป็น ปลาเจ๊ก บางคนก็เอิ้นรวมเป็นปลาเนื้ออ่อนปลานี้ไปเลยครับ นะครับ ไซส์ใหญ่สวยๆเลยครับ กินขี้กระเดือนนี่พี่น้อง กุ้งบ่พอครับใส่กุ้งกำเดียวเมื่อวาน วันนี้กินขี้กระเดือนครับ ไหลมองขึ้นฝนตกห้ำหัวพี่น้อง นี่แดดเขาจะออกครับมันครึ้มฝน แล้วค่อยลุ้นกันใหม่พี่น้อง ติดอีกแล้วพี่น้องครับ ติดเบ็ดอีกแล้ว พี่น้องตัวนี้เป็นปลานางขาวครับวันนี้ พี่น้อง ใส่สวยๆเลยพี่น้อง ใส่สวยๆครับ กินขี้เดือนด้วยกันพี่น้อง นายมันหลังจากฝนตกอากาศมันร้อนมันเอาครับมัน กินใส่เดือนนะครับกินขี้กระเดือน ใส่สวยๆปลานางขาว ปลาเนื้ออ่อนพี่น้อง ค่อยลุ้นไปนำกันใหม่ครับ ตอนนี้ก็ยามเบ็ดแล้วพี่น้อง นะครับก็ ปลาก็รวมสำหรับเช้านี้ครับเมื่อคืนก็ไหลหมองไหลปลาปากพี่น้องบ่ได้พอโตครับ เดือนมันบ่แจ้งพี่น้องเดือนมันขึ้นเดึกหลายครับ มันเวลาไหลหมองกลางคืนมันบ่หลายครับ มันขึ้นก็หลายทุ่มนะ ครับสำหรับเช้านี้พี่น้อง ดึกมาระยะทางเป็น1,000เมตรครับ ก็ยังดีพี่น้องถึง ได้บ่หลายก็ได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ ยังดีเป็นปลาราคาพี่น้องเป็นปลาเนื้ออ่อนเป็นปลานางแดงนางขาว ก็พอได้ค่าน้ำมันอยู่พี่น้อง ทำนี่ก็ถือว่าไข่ครับถึงดึงมาเป็น1,000 เมตร ก็ มือใหม่ก็แก้มือใหม่พี่น้อง สำหรับเสาร์นี้ นี่ครับร่วม มาแล้วพี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวมื้อแลงแก้มือใหม่พี่น้อง คันมักคลิปนี้ก็ กดไลค์ถูกใจกดแชร์เด้อพี่น้องฝากกดติดตามนะครับนำแน่ครับเพื่อเฮ็ด คลิปใหม่ๆครับ ติดตามเพื่อได้เบิ่งคลิปใหม่ๆต่อครับ ก็จะได้เป็นกำลังใจ ให้คนเฮ็ดคลิปนำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้พี่น้องปลาแดงตัวใหญ่ครับ สำหรับเสาร์นี้ก็สวัสดีครับ